สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำเข้าช่อบายศรีแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้นะคะ อันดับแรกเราใช้ใบตอง สาม ขนาดค่ะ ขนาดแรกนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หก เซนติเมตร ความยาว หนึ่ง ไม้บรรทัดค่ะ อันที่สอง ใบตองกว้างอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร ความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ อันที่สาม ใบตองมีความกว้างอยู่ที่ สาม เซนติเมตร ความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นอันนี้เราเอานำมาเปียด้วยสีขาวแล้วก็สีเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีดอกพุดค่ะ ต่อมาค่ะก็จะมีลวดค่ะ ประมาณ สิบ นิ้วค่ะ แล้วก็จะมีแม็กเย็บและกรรไกรค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลย เราจะนำใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรนะคะ มาม้วนพันเป็นยอดของบายศรีก่อนค่ะ เราก็จะม้วนนะคะ แล้วเราก็จะนำลวดมาเสียบตรงกลางค่ะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็เย็บแม็กไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเปียยอดของบายศรีนะคะ นำใบตองมาทาบด้านหลัง แล้วเราก็จะบิดเล็กน้อย แล้วก็ยกนมค่ะ บิดเล็กน้อย แล้วก็ยกนมค่ะ แล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ใบที่สองนะคะ เราก็จะนำมาวางไว้ด้านหลัง แล้วก็พับลงมานิดนึง แล้วหักเข้านะคะ แล้วเราก็จะใช้นิ้วชี้ดันเข้าไป เป็นการยกนมขึ้นมาค่ะ เราจะทำแบบนี้ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง แผ่นค่ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเลยมานิดนึง เราก็สามารถใช้กรรไกรตัดออกได้ค่ะ แล้วก็เปียต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะนำริบบิ้นที่เราทำเป็นนิ้วบายศรี เราจะนำมาวางค่ะ โดยการวางนะคะ เราก็จะวางไว้ตรงกลาง เพื่อความแน่นหนาถาวรนะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บไว้ก่อนค่ะ แล้วนำใบตองมาวางไว้ด้านหลังค่ะ อันนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ชำนาญนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำแม็กเย็บไปเย็บไว้ด้านหลังก่อนก็ได้ แล้วเราก็ค่อยๆเปียลงมาค่ะ แล้วเราก็เย็บแม็กไว้อีกประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ แล้วนำริบบิ้นมาวางทาบลงค่ะ โดยการวางนะคะ เราก็จะวางลดหลั่นกันลงมาค่ะ แล้วก็จะเปียลงมาเรื่อยๆนะคะ
ไปเบิ่งน้องบ่เห็นดอกป้าตู้ไว้เดี๋ยวตามสบาย มากินเป็ด ตาแค่หน้าไม่แสบใช่ไหม
ขั้นตอนสุดท้ายของการเข้าช่อบายศรีนะคะ เราก็จะนำใบตองมาห่อหุ้ม แล้วนำแม็กมาเย็บไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำช่อบายศรีแบบง่ายนะคะสำหรับนำไปประกอบบายศรีค่ะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY มาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ